หากจะพูดถึงวัดดังในจังหวัดสุพรรณบุรี ผมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นที่ทุกคนต้องนึกถึงนั่นคือ วัดป่าเลไลที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรีกันอย่างแน่นอนครับ โดยวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดสุพรรณบุรีมาเนิ่นนาน ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ปี และภายในวัดยังมีโบราณสถานสำคัญนั่นคือ องค์หลวงพ่อโตปางป่าเลไลที่เป็นพุทธรูปเก่าแก่ โดยมีความสูงถึงกว่า ยี่สิบสาม เมตร ซึ่งเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยนะครับ นอกจากนี้บริเวณของระเบียงคดยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนให้เราเดินชมความสวยงามกันอีกด้วย และในท้ายคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปชิมส้มตำที่ร้านเด็ดร้านดังแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเอ่ยชื่อไปเพื่อนๆต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนครับ และก่อนไปรับชมคลิปนี้ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามช่องของเรา ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวัดป่าเลไลวรวิหารตั้งอยู่ที่ริมถนนมาลัยแมนตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลเมตรใช้เวลาเดินทางกันประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งและข้างหน้าของเรานะครับนั่นคือรั้วทางเข้าของวัดนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในวัดเลยครับ
ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปกันที่บริเวณภายในวัดนะฮะสถานที่แรกของทริปจังหวัดสุพรรณบุรีคือวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะทุกคน นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานมัสการหลวงพ่อโตนะฮะเป็นปางป่าเลไลนะฮะวัดที่วัดใหญ่นะฮะวัดดังของจังหวัดสุพรรณบุรีกันเลยนะครับ
และข้างหน้าที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับนั่นคือวิหารของวัดป่าเลไลที่ภายในประดิษฐานองค์หลวงพ่อโตปางป่าเลไลซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณที่ถือกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสุพรรณบุรีกันเลยนะครับและมีคำกล่าวที่ว่าหากใครมาเที่ยวสุพรรณบุรีแล้วไม่ได้มาไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อโตหรือไม่ได้มาเที่ยวที่วัดป่าเลไลแห่งนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองสุพรรณบุรีกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในวิหารกันครับ เดี๋ยวมาฟังประวัติเกี่ยวกับวัดป่าเลไลกันสักหน่อยนะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับกล่าวว่าวัดป่าเลไลเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวสุพรรณบุรีโดยมีอายุประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีซึ่งชาวบ้านจะเรียกทั่วไปว่าวัดป่าวัดแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ แปดสิบสอง ไร่หนึ่งงานโดยมีโบราณสถานอันเป็นประธานของวัดคือพระพุทธรูปปางป่าเลไลซึ่งเรียกกันว่าหลวงพ่อวัดป่าเลไลตามหลักฐานเดิมนะครับสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้มีอายุในราวสมัยอู่ทองเนื่องโดยขณะนั้นยังไม่ได้มีการศึกษาค้นคว้าจึงเชื่อกันอย่างนั้นเรื่อยมาเมื่อมีการศึกษาค้นคว้าในระยะหลังทำให้ทราบว่าวัดป่าเลไลแห่งนี้นะครับน่าจะมีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ปีขึ้นไปโดยมีหลักฐานต่างๆจากโบราณวัตถุเป็นข้อสนับสนุนอ้างอิงเพียงพอที่จะตั้งเป็นสมมติฐานใหม่ขึ้นมาได้ครับและข้อมูลที่ผมได้มาจากเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลสูง ยี่สิบ สามจุดสี่หก เมตร รอบองค์ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ เมตร ภายในองค์พระพุทธรูปนี้นะครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากพระมหาเถรไลลายจำนวน สามสิบหก องค์ หลวงพ่อโตองค์นี้นะฮะเป็นที่เคารพและสักการะของประชาชนทั้งในจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียง
โอเคทุกคนนะครับตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันในบริเวณของวิหารหลวงพ่อโตนะครับวัดป่าเลไลนะครับผม ถึงทุกคน
บูชาพระแล้วนั่งขวามือมาทางข้างในนะนั่งในขวามือนะสีวางนะ ตั้งตัว
เราจะถวายนะครับผมผ้าห่มองค์หลวงพ่อโตนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อชุดนะฮะ เขากำลังท่องคาถาบูชานะครับผมเพื่อถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อโตนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปทำบุญถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อโตกันนะครับ
จากข้อมูลในเว็บไซต์ของสำนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีกล่าวว่าหลวงพ่อวัดป่าเลไลได้รับการบูรณะถึงสามครั้ง ครั้งแรกเมื่อพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหก โดยมอญน้อย ครั้งที่สองในสมัยอยุธยาตอนปลาย และครั้งที่สามในสมัยรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ตอนนี้เป็นผ้าหลวงพ่อโตและถวายท่านแล้วนะฮะ เราเป็นคนซื้อแล้วก็มาเป็นคนให้นะฮะ และผู้รับก็คือหลวงพ่อโตนะฮะผู้รับนะ เราเป็นให้ให้ เออเอาคลุมศีรษะลูกถ้าอย่างนั้นไม่ได้บุญแล้วนะไม่หมดทุกข์หมดโศกแน่นะ เอาจับชายผ้าจับชายผ้าผ้าเนี่ยจับไว้เฉยๆเดี๋ยวผ้าเนี่ยเลื่อนขึ้นไป โดยปริยายด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะแต่ไม่ต้องไปสาวให้นะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะถวายผ้านะครับ
ให้ท่านได้ทราบนะ
ถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อโตนะฮะ
เออ ถ้าเราไปเอาไปเยอะมาอีกครับไปเยอะมาอีกที่บูชาผ้าแล้วนำผ้ามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลังจากที่เราออกมาจากวิหารหลวงพ่อโตนะครับเราขอพรกันเรียบร้อยนะครับก็ด้านข้างนะจะมีระเบียงคดไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าเป็นระเบียงนะฮะที่เป็นเราสามารถมาดูภาพนะครับจิตรกรรม จิตรกรรมฝาผนังนะ ที่เกี่ยวข้องกับขุนช้างขุนแผนนะทุกคน ก็จะมีเขียนบอกนะด้านข้างนะด้านล่าง เป็นภาพวาดของขุนช้างขุนแผน เรื่องราวของขุนช้างขุนแผนนะ ครับทุกคนก็ตอนนี้ตอนเที่ยงตรงนะเราก็พาทุกคนไปนมัสการนะครับหลวงพ่อโตนะที่วิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับก็จะได้บุญร่วมกันเนาะเราเมื่อกี้เราก็ไปถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อโตด้วยนะฮะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินข้าวเที่ยงนะที่ร้านร้านหนึ่งนะฮะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันร้านนี้อร่อยนะครับผมขึ้นชื่อด้วย ครับทุกคนเราอยู่กันที่ร้านแรดแซบนัวนะครับที่สุพรรณบุรีนะฮะก็คืออำเภอเมืองสุพรรณบุรี ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะฮะเราพาทุกคนไปไหว้พระที่วัดป่าเลไลกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากทานข้าวที่นี่นะครับเราก็จะพาทุกคนไปต่อที่อำเภอสามชุกนะฮะก็คือเป็นตลาดสามชุกกันนั่นเองตอนนี้ไปทานข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับผมอันดับแรกที่เราสั่งนะอันนี้ก็คือเหลากุ้งสุกนะฮะจริงๆจะมีกุ้งสดด้วยก็มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะฮะนี่ เนื้อเน้นๆเลยนะครับ อันนี้อะไรครับผมปลาช่อน
ช่อนลุยสวน
ปลาช่อนลุยสวนนะฮะเอามือน้องปลาเทียบหน่อย นี่ใหญ่มากเลยครับแล้วก็สั่งข้าวผัดปูมาจานหนึ่งนะทุกคน
เนื้อปู
นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อนนะครับ
เหลากุ้งสุก ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ เหลากุ้งสุกนะคะนี่ น้ำปลาร้านัวๆ เต็มเต็มตัวเติมน้ำก่อนรอบหนึ่ง เพราะว่าปลาร้าเขานัวมาก